สวัสดีครับชาว YouTube เพื่อนๆ YouTube ทุกท่าน โดยเฉพาะ แฟนๆของบ้านสวนสองเรานะครับ วันนี้คลิปนี้ บ้านสวนสองเราจะนำเสนอวิธีการติดดอก เทคนิคการติดดอกทุเรียนนะครับ เพื่อมา ให้ทุกคนมีความเข้าใจแล้วก็ เรียนรู้แบ่งปันกัน อ พอดีช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ทุเรียนโดยธรรมชาติเขานะครับ จะได้อายุของการติดดอกแล้ว ก็คือพอเราเวลาหมดฝนนะฮะหน้า หน้านี้เข้าเริ่มเข้าหน้าหนาวภาคตะวันออกโดยเฉพาะ ระยองจันทราดเนี่ย <coughs> บ้านผมก็จะอยู่ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ทางชาวสวนเขาจะเริ่มมีการเขาเรียกอดน้ำ <coughs> ให้โศก นะครับแล้วก็จะให้ทุเรียนเกิดความเครียดแล้วก็โดยธรรมชาติเขาก็จะ เริ่มติดดอกถ้าถ้าอายุเขาได้นะถ้าอายุเขาได้หมายว่า ถ้าเราบำรุงดูแลดีๆสี่ปี ก็จะได้ เริ่มติดดอกแล้ว ทีนี้ จะติดดอกได้ดีไม่ดีนั้นปัจจัยอยู่มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับ คือหนึ่งต้องการต้องเตรียมความพร้อมของความสมบูรณ์ของต้นมัน ต้นเขาต้องสมบูรณ์ก่อนนะครับมีการสะสมอาหารได้ในปริมาณที่เพียงพอ ครับดูจากใบได้นะครับใบต้องเขียว อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ใหญ่ ของผมเนี่ยเขียว <laughs> ได้ได้เขียวนะแต่ไม่ได้ใหญ่เพราะว่า เอ่อของผมเลี้ยงแบบออร์แกนิกอะนะฮะเป็นทุเรียนอินทรีย์นะฮะไม่ใช่เคมี ส่วนที่เขาใช้เคมีเนี่ยโอ้โหเขาอัดยาเลย พอหมดหน้าฝนปุ๊บอัดยาอัดปุ๋ยแล้วแล้วเขาก็มีการ มีการเรียกเร่งดอกนะครับเร่งการติดดอกแล้วก็ มีสารบางตัวที่เขาเรียกว่า ระงับการแตกยอด ระงับการแตกยอดแล้วก็เพื่อให้มีการ ออกดอกอย่างเดียวเพราะบางทีเวลาที่ เราให้น้ำไปหรือฝนตกลงมาเนี่ย ยอดอ่อนจะแตกออกมานะครับแล้วก็ ดอกเขาก็จะไม่ไม่ออกเนี่ยของผมก็ใช้อินทรีย์นะครับ แต่ถ้าเกิดบางท่านก็อาจจะใช้เคมีอินทรีย์ ร่วมกันเป็นปุ๋ยเรียกปุ๋ยเคมีอินทรีย์ร่วมกัน ดอกก็จะออกอันนี้จะติดไม่ติดเนี่ยก็อยู่อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นก่อนแล้วของต้นพันธุ์ก่อน ถ้ามีการสะสมอาหารที่ดีๆอย่างเงี้ยฮะ ต้องต้องมีความรู้นะว่า ทุเรียนเนี่ย ในหนึ่งวันเนี่ยทุเรียนโตเนี่ยเขาจะกินน้ำขนาดไหน กินน้ำกี่ลิตรต้องดูให้ดีแล้วเวลาให้น้ำเนี่ยก็ต้องให้พอเพียงกับ สิ่งที่เขาต้องการนะครับแล้วก็อย่าให้มากมาให้มากปุ๊บเดี๋ยว มีแต่ดอกนะ ใบไม่ออก ก็ก็จะมีการให้น้ำสลับกันวันเว้นวันแล้วก็ให้ในปริมาณที่ ไม่มากเกินไปแล้วหลังจากที่ดอกออกแล้วเนี่ยติดดอกแล้วปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการก่อนออกติดดอกเนี่ยเขาจะฉีดสารนะ คนที่เน้นเน้นเรื่องสารเนี่ยเขาจะฉีดสารเลยเขาเรียกเร่งสารฉีดสารให้เกิดการติดดอก พอติดดอกปุ๊บ ฉีดอีกตัวนึงอีกฉีดยาอีกตัวนึงอีก นะครับให้ให้ดอกไม่ร่วงนะ เร่งไม่ให้ไม่ให้ดอกร่วง อันนี้เห็นไหมฮะ ทุกอย่างใช้ต้นทุนใช้เงินทั้งนั้นเลย นอกจากความพร้อมของต้นแล้วก็ต้องมีเทคนิควิธีการดูแลการให้ดินการให้ปุ๋ยให้น้ำ แล้วก็การติดดอก นะ แล้วก็ทรงพุ่มเนี่ยต้องมีการเตรียมว่าสะสมอาหารเนี่ยการเตรียมอาหาร ทรงพุ่มก็ต้องทำพุ่มเอาไว้เพื่อไม่ให้ มันมันทึบเกินไปเพราะว่าทุเรียนที่ดีต้องต้องโปร่งนะแต่งโปร่ง ให้อากาศเข้าแสงเข้าตามลำต้นเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวไฟทอปเชื้อราเชื้อราต่างๆเข้าไปนะครับกิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่มันไม่สำคัญเนี่ยต้องตัดออก เหลือแต่กิ่งใหญ่ๆไว้พอที่จะให้เขา ให้เขาได้แขวนลูกได้นะครับอะไรที่มันเลี่ยดินต่างๆเนี่ยต้องตัดออกหมดเลย ของผมเนี่ยก็จะให้มันตั้งสี่สิบห้าองศาเห็นนะ พอเวลาดอกออกปุ๊บนะแล้วมีติดลูกปั๊บเนี่ยมันจะได้ไม่ห้อย นะถ้ามันติดพื้น สัมผัสพื้นเมื่อไหร่ครับปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเชื้อราจะขึ้นต้นทันทีนะ ของผมก็มีเห็นไหมเศษวัชพืชเนี่ย ใบไม้ใบหญ้าต่างๆคลุมโคนเอาไว้ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นของต้นไม้มัน ทุเรียนอันนี้คือเทคนิคนะเทคนิคการการติดดอกนะครับโดยสรุปรวมบ้านสวนสองเรานี่ก็จะ เน้นเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่เราเราเริ่ม อดน้ำให้เขาแล้วแล้วก็จะให้เขา ออกดอกโดยธรรมชาติ นะก็จะไม่เร่งจะไม่ใช้สารเร่ง นะครับถ้าสารเร่งเกินไปบางทีเขาอ่อนแอ นะครับแล้วปีหน้าก็จะมีปัญหาเนี่ยผมปล่อยให้เขามาออกดอกเอง นะครับได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแล้วก็ ให้เกิดมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความพร้อมของต้นเขาเองสำคัญคือการเตรียมเตรียมต้นนะครับเตรียมต้นเตรียมใบนี่แหละครับ ใบต้องสะสมอาหารได้เพียงพอ ถ้าใบเขาสมบูรณ์ดีนะครับก็เป็นครัวฮะเป็นครัวปรุงอาหารเขาก็จะ ออกลูกได้เร็ว ออกลูกออกดอกได้แล้วก็มีความพร้อมในการลำเลียงอาหารไปเลี้ยงดูลูกเขานะครับเพราะ ลูกหนึ่งลูกเนี่ยพอจะโตเนี่ยเขาใช้อาหารมหาศาล ต้นก็จะโทรมก็ต้องดูแลกันนะครับ ครับบ้านสวนสลาก็ขอ ฝากขอบคุณเพื่อนๆครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันแล้วก็คลิปดีๆในการ ในการดูแลเรื่องทุเรียนโดยเฉพาะทุเรียนนะเพราะมาอยู่เมืองจันทร์ก็ต้องทำทุเรียนแหละครับ เผื่อมีคลิปดีๆต่างๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนกันงั้นก็ฝากเพื่อนๆนะช่วยกดติดตามกัน แล้วก็อันนี้เฉพาะเรื่องทิปของการ เทคนิคการติดดอกนะพอติดดอกอีกแล้วเนี่ยถ้ามีดอกปุ๊บเนี่ยผมก็จะทำอีกคลิปอีกคลิปหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการดูแล ให้เขาดอกเขาสมบูรณ์แล้วก็ติดผล ก็จะมีเทคนิควิธีเยอะแยะฮะฝ่าจะ ได้ทุเรียนทานนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะหนึ่งใน หกสิบต้นในส่วนที่บ้านสวนสองเรานะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะฮะขอบคุณ เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งกับ คลิปการดูแลการติดดอกของทุเรียนในหน้าทุเรียนนี่นะครับโดยเฉพาะทุเรียนหมอนทอง ราชาแห่งทุเรียนนะครับขอบคุณครับ